สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมค่ะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ รวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ธาตุไฟ เหมือนสงบนิ่งนะคะ สงบนิ่งจริงๆ คือตัวเราอะ นิ่งแล้วนะคะ เหมือนถอดใจ เหมือนเหนื่อย อะไรบางอย่าง ไม่อยากที่จะทำอะไร หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้สู้มากๆกับความสัมพันธ์นะคะ ในเวลานี้คุณสงบลงเยอะ คุณนิ่งมากขึ้น คุณอยู่กับตัวเองได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็อาจจะยังคุยกันอยู่นะ คุยกัน อยู่ห่างไกลกัน คุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คุณยังหนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะคะ ในความรักครั้งนี้เหมือนกับมันมีการชะลอลงนะ คุณจะไม่รีบร้อน คุณจะไม่ พยายามกับความรักมากจนเกินไป นะ ในเวลานี้นะคะ คุณมั่นคง คุณรู้สึก อย่างที่บอกว่าสงบนิ่งมากขึ้นนะ ธาตุไฟ ยังไงอีกคะ ความรักของคุณสองถ้วย โอ้ย กลับมารัก กลับมาเข้าใจกันมากขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน มีอีโก้สูง ใดๆก็ตามไม่ยอมกันเนี่ย เหมือนมีการ ผ่อนปลนให้กันมากขึ้น แล้วแบบรักกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่าง ก็ มีความรักที่มอบให้กันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นความรักที่ดู ไม่น้อยไปกว่ากันนะคะนะ ความรู้สึกเนาะ หนึ่งเหรียญนะคะ ช่วงนี้พลังงานเหมือนกับว่า เห็นความสำคัญของกันและกันมากขึ้นนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ คนรักของคุณเห็นความสำคัญของคุณมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น พลังงานไพ่เก้าดาบ อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะนะ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยคิดมาก คิดมายอะไรที่ผ่านมา ในช่วงเวลานี้เหมือนได้คุยกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ขอดูพลังงาน ความรู้สึกฝั่งเขาบ้างนะคะ เขาเป็นคนไกลได้นะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา วัฒนธรรมประเพณีนะคะ ศาสนาที่แตกต่างกันได้นะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาไม่ไปไหนจากคุณนะคะ คนคนนี้ ยึดติดอยู่กับคุณ เขาผูกพันกับคุณนะ พลังงานไพ่ใบนี้ผูกพันนะคะ คิดถึงคุณรักคุณ เขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือก มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายแหละนะ เขาอาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณหรือเปล่า แต่ว่า เร็วๆนี้เขาจะ ชัดเจนกับคุณมากขึ้น ถ้ามีปัญหากันเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาจะเข้าหาคุณ เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆแล้วในเวลานี้นะ ต่อให้มีใครเข้ามามากมายในเวลานี้ เขาก็ไม่ได้คิดที่จะเลือกใครนะคะ เนี่ย พลังงานเหมือนเขา โหยหาคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ เขาไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ ธาตุไฟด้วยกันได้นะคะธาตุลม ธาตุดินนะ มาทุกธาตุนะคะ ธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ย คนที่มีประเด็นกันไปนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็เจ็บปวด เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ เขาจะกลับเข้ามานะ มอบความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ คือตอนนี้เหมือนกับ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้คุยกันนะ เขาก็ชัดเจนในใจเนาะ ว่า คุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน ในบางท่านบางคนเนี่ย คนคนนี้นะ อาจจะไปเสียใจไปผิดหวังแล้วก็กลับมาหาคุณได้นะคะ ชาวธาตุไฟนะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะ ก็ลองดูว่าตรงกับคุณใน ท่อนไหนในช่วงไหนบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทั้งคลิป แต่ก็จะตรงในบางช่วงบางตอนนะคะ เขาจะติดต่อมาค่ะ แล้วก็คนที่เคยทำให้คุณ เนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจใดๆก็ตามจบกันไปแล้วเนี่ย เขามีการได้คิดได้ตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วนะคะ ตอนนี้สองคุณอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เหมือนเคยทำให้คุณอึดอัดใจนะคะ ไม่ชัดเจนกับคุณมีความลับกับคุณได้นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ ในเวลานี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากกลับมานะคะ อยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากรักคุณอย่างมั่นคง แล้วก็ชัดเจนนั่นเอง สิ่งที่เขาจะทำ เขาอยากกลับมา เหมือนเดิม อยากได้รับโอกาสจากคุณ เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณนะคะเนี่ย อยากรื้อฟื้น เขายังคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันยังจะไปต่อได้ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ คนคนนี้ เหมือนกับ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณนะคะ หรือต่อให้มีคุณแล้วก็มีคนอื่นๆเข้ามา เขาก็ไม่ได้ถูกใจใครนะคะ เขาตอนนี้คือเขารู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะ เขาจะจบกับคนคุยต่างๆของเขานะคะ คนอื่นๆที่เขาคบเขาคุยอยู่เขาจะจบนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ ที่นกเห็นนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป สองดาบ เขาจะทำอย่างไรต่อไป คนคนนี้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้จริงๆนะคะ นะ เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาปรารถนา สิ่งที่เขาเคยได้รับจากคุณ ความรัก ความเข้าอกเข้าใจ ความห่วงใยต่างๆนะคะ ในเวลานี้เหมือนกับ เขาชัดเจนในใจแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณ แล้วก็เขาก็รู้ว่าคุณรักเขามากที่ผ่านมา อะไรที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ เหมือนเขาอยากที่จะกลับมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ขึ้นไพ่สี่เหรียญเนี่ยไม่อยากสูญเสียนะคะ โอ้ ไม่อยากสูญเสียคนที่ดีที่สุดไปนะคะ ในเวลานี้นกมองว่า เขารักคุณ มากๆนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะมากมายเหลือเกิน หรือเขาก็รู้สึกกับคุณแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่เขา ไม่ยอมรับหัวใจตัวเองก็ได้นะคะ บางคนก็เป็นคนที่ดูดื้อนะคะ ดื้อแล้วก็ไม่ยอมรับว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ อาจจะคิดว่า มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ตัวเองมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยใส่ใจเราอะที่ผ่านมานะคะ ขอดูไพ่สรุปแนวโน้มนะคะสำหรับธาตุไฟ Wheel of Fortune เขาจะกลับมาจริงๆค่ะ หรือความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นะ คุณจะเป็นที่รัก เขาจะพิสูจน์ความรักครั้งนี้เพื่อคุณ หรือว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้คุณภาคภูมิใจใน ตัวเขา เขาอยากที่จะครอบครองคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุไฟหน่อยเป็นยังไง หนึ่งดาบ คนคนนี้จะกลับเข้ามาเคลียร์เข้ามาคุยกับคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ได้คุยกันเขาจะติดต่อมา เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะมาง้อคุณ ไพ่บอกว่าถ้าคุณปิดกั้นเขาอยู่คุณ อาจจะต้อง เลิกปิดกั้นนะคะปลดบล็อกก็ได้นะคะบางคนบล็อกเข้าไปเนาะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณทั้งคู่เปิดใจคุยกันมากขึ้นอย่ายึดติดกับอีโก้นะคะหรือการอยากเอาชนะนะคะนะคุณทั้งคู่มีโอกาสได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้เพราะว่า ยังรักกันอยู่นะคะ ก็มองว่า ถ้าไพ่ขึ้นมาแนะนำก็คือเนี่ยค่ะอย่า เอาอีโก้มาใช้กับความรักนะคะหรืออย่าแบบ อยากชนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดแต่จะเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะขออีกใบสิ ถ้าอยากบอกอะไร judgment ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้ ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะระหว่างคุณและเขาอะมีความเป็นไปได้ว่าคุณและเขาเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตอะเป็นบททดสอบเป็นบทพิสูจน์ในความรักของคุณได้ด้วยเช่นกันนะ คุณและเขาเป็นรักต่างวัยนะคะเป็น ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะมีคนที่เด็กกว่ามีอายุที่แตกต่างกันนะคุณจะกลับมาเป็นความรักที่ หวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีๆในคลิปนี้นะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะแล้วก็ขอบคุณมากมายขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ